บู๊จังตอนนี้ออก,ก็คือโค้ชก็คือหยุดไปแล้วก็คือบอบอพากยังต่อเลยไปโค้ชที่ฟังเสียงโค้ชเลยว่าสีฟังเสียงคนห้องเสียเนาะโค้ชก็ยังบู๊ว่าทีมได้ชนะสบายดีทุทกคนวันนี้มาเจอกับแก๊ปคุณชาวลาดังเองนะเพราะว่า ช่วยด้เปิดมือถือกับจัวสิส้งเหม่อแล้วกำลังจะพาทุกคนมาเบิร์เพราะว่าม <ali> ือ <divide> น si <ım> ี่ฮอนแห่งแต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเบิร์หล่ะกับมอนี้พิเศษก็คือมีผู้สาวมานำก็คือเป็นลานของแก้มุนเองเนาะแล้วก็เขาจะมาลิ้มน้ำกันแต่ว่ามือนี่ฮอนหลายตอนนี้ประมาณจะตกอ่หนึ่งโมงถึงสองโมงแล้วเนาะสว่างกัดคนเขาคนฮอทแล้วก็ตอนนี้เขากำลังแง้งไปคนก็หลายอยู่เลค่ะเชื่อว่าชิ่ฮอทจะคนก็ยังหลายเดี๋ยวเขาจะให้ทุกคนเบิร์ผู้สาวมานำฮอทบอ สบายดีดู<ร>สบายดีเอย่างซึ่งนี่เป็นน้องสาวได้เจมุกแม่ตัวนี้เดี๋ยวบางทีบางทีงทงทคนจ็นตอบเป็นของตัวเองเนาะแล้วกับโอนี่ก็เลยพาเพื่อนมาเบิ้ลวุ้ณทรงเหนือนี่แหละเดี๋ยวเขาจะมาเบิ้งมาเขาจะส่วงหรือว่ายังเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาสิ้ยางหล่อเนาะพ่นกระยาแต่ว่าเขาสิอดเอาวถ้าพูดว่าชี้อาวกันผมไปนองหล่อแต่ว่าไม่ได้เอาไปสับแต่ว่าคนก็หลเดี๋ยวอันนี้เป็นทางยาง ยางไปพูดทีทุกคนแล้วนี้จะเป็นประตูเนาะประตูคือดี่นะเขาจะยามไปมาซื้อเครื่องบอสเพราะว่านี่มันนี่เป็นมือสุดท้ายมันบอกไม่ยังมีมือมือนี่มือซื้อท้ายที่เขาจะเล่นเครื่องออกอ้าวโมเมนมือนี่ปะมือนี่กับมือมื้อท้ายของแล้วจะพาทุกคนไปเมองมันมีหลายหลายบริษัทที่จะมาแข่งกันว่าจะเป็นธนาคารอาเบียร์แล้วเป็นธนาคารการค้าเป็น ไปปเดี๋ยวชี้ให้ทุกคนเบ่งกล้องละอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเวนเนาะอ,อู้หอนทุกคนอันนี้ประมาณหนึ่งโมงนี่แหละบรรยากาศตอนเวนมันบ่ค่อยจะมีคนเนาะเพราะว่ามันหอนมีแต่สหลายผ่าไผ่อยากเบ่งทรงเห่อเนาะบางคนก็จะเบ่งตามทรทัทน์หรือว่าตาม อ๋ออ๋อประตูเข่าทางนั้นเนาะอยากจะพาทุกคนมาเบิรงว่าเจ้าสวงเจฮือนมีจักอารณ์เนาะ <laughs> ลองเบิ้งลองเบิ้งกรไดนี่ก็สวงแ <c oughs> ล้วดค่ะลงไปบอตบกับเนี่ย ไปเนาะบอลสงว่างบอลสวงก็จะซีอูวลมนี่แหละมีทั้งเบียร์ลาวเ d b ีบีและการค้ามีน้ำดื่มลาวมีหลายบริษัทเนาะพัฒนาอย่างก็มีนี่ผู้ใดที่เป็นแฟนไหมผู้ใดที่เป็นแฟนเจ้าผู้ใดที่เป็นไม่เท่าไม่เป็นที่เป็นส่วนกำลังย่างเป๋นเนาะกำลงย่างย่างส่ายๆใ้ตอนนี้ก็ฮอนเดนแต่ว่าเบิ่งๆการลงก็โคตรทรมานยังเป๋นยังไม่จะรวยขึ้นเลยละ เดี๋ยวเดี๋ยวแกสีย่าลงไปแล้วเขาจะย่างลงอยู่นี่เว่าเขาจะย่างไปลงญี่ปุ่นญี่ปุ่น่เนาะญี่ปุ่นมันสะดวกสบายก่อไปาย่างไปยัุ่ัางเยียุลาเดือนลางเดน้ที่เขาทาไหนมัน่มี เป็นคนเบ,บิ่งว่าปัชชิฮอนสำมดย์คืนหน้าตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วค่ะทุกคนอันนี้อัน,นอันเจดีบีเนาะเจ้าคำลังแข่งขันอยู่แต่บอ้าว่าชีชมูแมนบาได้เห็นใจค,คนปลหลายแต่ก็จะกระสุนสดอยู่มาแลยมาแลว ครูเสียทีมเจไดพีอะไรเสียทีมไหนสาวเจรีบีด้ะเสียงเสียงโหยใส เจดีบ<ช>ีโอแมนะ <G DB. S 1> Moment, อันเก็บกูระเบิดโอแมนหรือ <laughs> ว่าเจดีบียังไม่ทันมาก <laughs> ่อนก <laughs> ่อนเท่าไหร่แต่ไม่ได้กี่อย่างสดายังบู้เา <laughs> ตอนนี้เธอคือโค้ชศกก็คือหยุดไปแล้วก็คือบอบโบพากยังพอเลยโ <laughs> อ้อยที่ฝังเสียงโค้ชศกเลยวะที่ฝังเสียงคนห้องเ <laughs> สียเนาะโค้ชศกก็ยัง <laughs> บูง้ว่าทีมใดสนะโอ้ยหลายดี ่ายพร้อมกินชอบกินตายตอนนี้บ่มีไผ่ซื้อก uh ันแล้วไม่กินเลยตอนนี้ตอนนี้ให้ผู้สาวซื้อกันแล้วไม่กินเนาะมีมีรถยางเดร์ตัวมิกกมาจากเจอรี่มาใส่จุเดยเอาใส่ช็อกโกแลตให้น่อหนึ่งกินบ่เธอ ไม่มีมืออ่ะอารสช็อกโกแลตเนี่ยอ้ามีลูกค้าหลายแถวไหยอันนี้จะไมก่อนโอ้ยน่ากินกระมอยู่คนไข่กระเลมกระซูสวิตขนาดคนเบ่งบะท้อนสาวซื้อกลวยให้กินอารสช็อกโกแลตไทนะอันนี้รสช็อสสกโกแลต่ะ เอาแจกวม่เอขอบใจเด้อเอาให้กิดฝีอหลีกว่ะขอบใจเด้อผู้บ่าวเด้อ <laughs> <laughs> แกให้ดิซันก่อนค่ะอุ้ยันนึ่วอ้มีร้านมีร้านร้าเหรออืมัะ,ะอันนี้ผู้บ่าวเสียให้เนาะแล้วมาขายอันนึงท่าใดก็อันนังหาแนแต่ผ้ายว่าเราจุดเนาสินะ <c oughs> <c oughs> ฟังนั่นงนั้นฟังนนางเสียอย่างกอนเสียงก่เรล่าทางหมดทา้นเสียอย่งใดเสียที่ดีกัอเอดีดีเยอาก่ัเอที่ดีเอลที่ดีเดีดเสียดเเสีย้วยหนอยห ขนมฟังทั้งก้อนอันนี้แข่งแล้วลน่อเราจะชิญยบเหลือบักันยาวสู่คนประมาณอีก50าสิบคนนี่แหละกรจะชิญยบเราต้องหนีไหมจับ 哎，弄开，弄开。 udah